มากันที่ <clears throat> นโยบายส่งเสริม Soft Power ของประเทศไทยนะครับคือถ้ามีแต่นโยบายไม่มีคนทำงานนโยบายมันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางคณะอนุกรรมาธิการด้านศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาเนี่ยเขาได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
อา อืม ใช่ครับ
1 ชุดนะครับเพื่อที่จะไปส่งเสริมให้ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นที่รู้จักในระดับเวทีโลกนะครับแต่เขานำร่องก่อนในกลุ่มประเทศอาเซียนครับ โดยวันสุดท้ายของงานสัปดาห์นิทรรศการและเวทีเสวนาทางวิชาการที่ชื่อว่าแนวทางการขับเคลื่อนภายใต้แนวคิดภูมิพลังวัฒนธรรมสัมพันธ์นานาชาตินะก็จัดโดย แผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพของสสสนะครับร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการด้านศิลปะและวัฒนธรรมในคณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาและภาคีเครือข่ายก็คือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับโดยทางนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาท่านบอกนะครับว่า เวทีนี้นะครับได้เชิญตัวแทนจากหลายประเทศเข้ามาร่วมรับฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะสนับสนุนให้ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นที่รู้จักของนานาประเทศแต่จะนำร่องก่อนในกลุ่มประเทศอาเซียนและได้ตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาแนวทางการขับเคลื่อนและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐบาลเข้ามาช่วยผลักดันให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับ
ตั้งเป้าในเรื่องของสิ่งที่ส่วนที่เป็นรากฐานจริงๆ โดยเฉพาะเด็กเยาวชนและผู้คนในสังคมของเราให้ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องเหล่านี้ เพราะวัฒนธรรมเป็นเรื่องของประชาชน เรื่องที่ประชาชน มีวิถีชีวิตของเขา แล้วมันอะไรที่มันเป็นภูมิใจของเขา นั่นแหละ เราต้องการตรงนั้นความตระหนักรู้ของสังคมร่วมกัน
ส่วนทางด้านของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาตินะครับได้ย้ำเลยนะครับในเวทีเสวนาที่ชื่อว่า Principle of Governance นะกับความท้าทายนโยบายและกฎหมาย Soft Power ไทยโดยบอกว่าภาครัฐเนี่ยมีการวางแผนเรื่องนี้อย่างเป็นระบบนะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการนำเอา Soft Power มายกระดับให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนมากที่สุดซึ่งมีนโยบาย 1 ครอบครัว 1 Soft Power มาสร้างโอกาสให้กับทุกคน จากนี้นะครับก็จะมีการ Upskill Reskill ด้าน Soft Power ครั้งใหญ่เลย โดยมุ่งเป้าไปสู่ 20 ล้านคนในทุกสาขาอาชีพในอีก 4 ปีข้างหน้า โดยตอนนี้นะครับรัฐบาลเขาได้จัดตั้ง Thailand Creative Content Agency หรือว่า THACCA ขึ้นมา โดย THACCA เนี่ยจะเป็นองค์กรผลักดัน สนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานของนโยบาย Soft Power ไทยให้เป็นระบบซึ่งปัจจุบันเขาได้เร่งผลักดันพรบ THACCA แล้วนะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดรับฟังความคิดเห็นได้ภายในเดือนมกราคมนี้ครับ
สำนักงานวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งจะทำเรื่องนี้ก็กฎหมายเนี่ยจะเปิดรับฟังความเห็นขององค์กรนี้น่าจะภายในเดือนมกราคมนี้ แล้วนอกจากนั้นเรื่องการเตรียมงบประมาณ ปี 67 ก็ดีปี 68 ก็ดีเนี่ยก็ได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหา ในเรื่อง one stop service อะไรเงี้ยทางกพรกับสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็เตรียมการละนั้น หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราจะเริ่มเห็นออกดอกออกผลเนี่ย เรื่องของการ ฝึกอบรมคนอยากเป็นเชฟอยากเป็นนักมวยต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มกันประมาณกลางปีนี้ก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นครับ